เจ็ดสัญญาณบ่งบอกว่าคุณกำลังจะรวย มาสำรวจพฤติกรรมการกระทำอะไรที่เราทำอยู่เป็นประจำทุกวัน ว่าเข้าข่ายบุคคลที่กำลังจะรวยอยู่หรือเปล่าค่ะ ซึ่งเจ็ดสัญญาณนี้นะคะ ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะทำให้คุณเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตนั่นเองค่ะ สัญญาณที่หนึ่งก็คือ มีเป้าหมาย หากคุณนะคะเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิต อยู่รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรและกำลังทำอะไรอยู่ การที่คุณมีเป้าหมายค่ะ ทำให้คุณเนี่ยได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ หากเป้าหมายของคุณคือความร่ำรวย แน่นอนว่าสิ่งที่คุณทำก็ต้องนำพาคุณให้ไปสู่ความร่ำรวยจริงไหมล่ะคะ สัญญาณที่สองค่ะ เป็นคนชอบคิดชอบทำหากคุณนะคะเป็นคนที่มีความคิดมีไอเดียใหม่ๆ และลงมือทำทดลองทำสิ่งต่างๆ ที่คุณเนี่ยคิดมาแล้วว่าดี ความสำเร็จและความร่ำรวยก็อยู่ไม่ไกลค่ะ คุณอาจจะเป็นเจ้าสัวคนต่อไปก็เป็นไปได้ค่ะ สัญญาณที่สาม เก็บที่นอนค่ะ อย่ามองข้ามการเก็บที่นอนหลังจากตื่นนอนเชียวนะคะ เพราะว่านิสัยเล็กๆเหล่านี้แหละ จากการเก็บที่นอนเป็นจุดเริ่มต้นของนิสัยดีๆหลายๆอย่างที่จะตามมาค่ะ อะไรที่ทำเป็นประจำก็จะติดตัวเราเป็นนิสัย ยิ่งเป็นนิสัยที่ดีก็จะยิ่งทำให้เรามีวินัยที่ดีตามมาด้วยค่ะ หากคุณมีนิสัยรักการเรียนรู้ คุณก็จะมีวินัยในการพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าและสร้างความร่ำรวยนั่นเองค่ะ สัญญาณที่สี่ ชอบอ่านหนังสือ การอ่านหนังสือนะคะ ทำให้คุณเนี่ยได้เรียนรู้และเปิดโลกกว้าง การอ่านจะทำให้คุณได้ศึกษาและเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น เพื่อนำมาประยุกต์และปรับใช้ให้เข้ากับตัวเองค่ะ เป็นการเรียนรู้ที่ประหยัดเวลาและประหยัดเงินมากๆค่ะ ใครเซฟต้นทุนในการหาเงินได้ คนนั้นก็รวยได้เร็วจริงไหมล่ะคะ สัญญาณที่ห้าค่ะ ชอบออกกำลังกาย การออกกำลังกายนะคะ ส่งผลดีต่อคุณในอนาคตได้อย่างแน่นอนค่ะ ที่สำคัญการออกกำลังกายยังเพิ่มพลังงานความคิด และพลังงานกายให้คุณได้มีพละกำลังไปทำสิ่งต่างๆได้อีกมากมายค่ะ ทำมากก็ยิ่งรวยเร็วจริงไหมล่ะคะ สัญญาณที่หกค่ะ ทำทันที หากคุณนะคะเป็นคนที่คิดแล้วทำไม่รอผัดวันประกันพรุ่ง ไม่รอเดี๋ยวก่อน ไม่รอเอาไว้ก่อน รับรองว่าคุณทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีวินัยสุดๆเลยค่ะ เป็นบุคคลในกลุ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ค่ะ สัญญาณที่เจ็ด ศึกษาเรื่องการลงทุน เพียงแค่คุณคิดและเริ่มศึกษาเรื่องการลงทุนนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็กำลังก้าวเข้าสู่การเป็นเศรษฐีหน้าใหม่คนต่อไปแล้วค่ะ การคิดคือจุดเริ่มต้นที่ดี คิดที่จะลงทุนเริ่มศึกษาต่อยอด การลงทุนด้วยความรู้ ลงทุนโดยไม่มีความรู้อันนี้อันตรายค่ะ มีเงินเท่าไรอาจจะหมดได้ เพราะฉะนั้นศึกษาเรื่องการลงทุนไว้ก่อนดีแน่นอนค่ะ หากคุณนะคะมีสัญญาณเหล่านี้หรือว่ามีพฤติกรรมเหล่านี้สักข้อสองข้อ รับรองว่าคุณคือเศรษฐีนีคนต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมีพฤติกรรมอะไร ที่ทำเป็นประจำสามารถพูดคุยบอกกันได้เลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ฟังแล้วรู้สึกชอบหรือคิดว่ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไอเดียด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายไอเดียพอดแคสต์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ